ก็ขออภัยด้วยครับ เพราะคลิปนี้ผมติดการเซฟนะครับ จึงไม่สามารถที่จะ เล่น ตาม ตอนได้นะต้องขออภัยเราจะขาดไปอีกตอนหนึ่งซึ่ง จะกลับมาทำก็ไม่ได้ด้วย ก็ขอให้ชม ภาพนี้ต่อไปนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ในการ My Life Gamer อ้าว เฮ้ยทำไมโดนงับอย่างนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ด้วยอยู่ๆมันก็ให้เราตัดบทมาตรงนี้ เอามีดถือมีดละ อ้าวเสียงเอ็งเอ็งเอ็ง ก็ขออภัยในคลิปที่แล้วผมไม่ได้ทำเพราะว่า ผมเล่นติดขี้นะครับ ก็อย่าว่ากันนะมันชื่อรายการของ My Life ก็ชีวิตผมอะเนาะ แย่งอาหารผมเขาก็ ต้องปล่อยมันไป ตามกาลเวลาให้มัน
<coughs> ขออภัยขออภัย
ตาย ให้มันตายอย่างสะสมกับสิ่งที่มันแย่งถั่วเหลืองผมไป เอ็งให้เต็มที่ เอ็งมากัดข้า อู้ขาโดนกัด เฮ้ย PR
อืม
จะไม่ แคสเกมเลยเหรอ
Yes Commander ไม่มีเวลาว่ะ
ไม่มีเวลาจะคุยสกายกันทุกวันเลยก็แล้วจุดนี้คุณ คิมเบนไทก็เกิดอาการติดโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ผมรู้ได้ไงล่ะโอ้ยผมเป็นหมอเบื้องต้น แล้วก็เป็นจิตวิทยาเบื้องต้นด้วยตอนนี้ก็เกิดอาการเศร้าหมองเพราะไม่มีคนนะอยู่ตัวคนเดียว
ไอพวกหมาแว้งกัดไอหมาแว้งกัดโดนถีบเสียบใส่เหล็กเหลมร้องไห้
คน แล้วทีนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ตอนนี้คิมเบนไทกำลังเศร้ากุ้มใจที่ว่าลีตายโอมิดเสียคิตต้าหายหมาตายนะแล้วก็โดนกัดด้วยหมา จะทำให้แบบรู้สึกว่าง่วงเพราะเกิดอาการพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นและการสูญเสียเลือดนะครับ อุ้ย เฮ้ยคิมไทยตื่นตื่นเร็วตื่นเร็วมันมาแล้วตื่นตื่นเฮ้ยตื่นดิ อ้าวพิษของโรคพิษสุนัขบ้างับ ตะไลแล้ว เดินเร็วเหมือนลีอ่ะเหมือนลีตอนที่มาภาคแรกอ่ะ episode แรกอ่ะ run run เร็วโอ้โห แดงแล้วแดงแล้ว แล้วกูจะ run ยังไงวะเนี่ย ไม่ไม่ no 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 อ้าวใครมาสปาร์ต้าหัวเนี่ย เอ๊ะใครข้างหลังมึงอ้าวเสร็จไปหนึ่ง เฮ้ย สลืมสเลอแล้วคิมันทายเกิดอาการเสียเลือดครับ หรือเรียกง่ายอาการตกเลือดจากการเป็นเมนถุย คนละเรื่องอะ ไปเร็ว
คิมันไทยเป็นเด็กอยู่มีเมนแล้วเหรอ
เดี๋ยวอีก2 ปีก็มีแล้ว
นี่นี่นี่
คิมไทยตอนนี้ก็ตกเลือดนะเกิดการเสียเลือดอย่างหนักนะ แล้วจุดนี้ ตอนแรกคริสตามันท้องอ่ะแล้วมันเอาไปเอาออกอ่ะแล้วลูกมันอยู่ไหนยังงงเลยอ่ะ ฉันคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว อ๋อ ปลอดภัยย่าใช่ดีแล้ว เฮ้ยโอเคป่ะ
อืม
ฉันสามารถเดินได้
Was that so? Last time I saw you, you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid.
เดี๋ยว คิมันทายอย่าให้มันรู้นะว่าเราโดนกัดอะถ้าเกิดมันกัดแล้วนะมันจะทุ่มเราแน่นอนหรือว่ามันก็จะแบบเอาปืนมาสปาร์ต้าหัวแน่นอน ทำไมในถึงนี้ แล้วคนอยู่ไหนอะ เราโดนโจมตี เพื่อนฉันโดนโจมตี เพื่อนเราต้องการไปหาอาหารเพื่อจะทำกับข้าว อะไรอ่ะโอ้โห ดี ฉันลุกแปลว่าดู ส่วนเพชรใช่กูคิมันไทย แต่ชีวิตอยู่คิมันไทย ตอนนี้ เราจะพาเราไปในกลุ่มเรามีเพื่อนโอ้โห เขาโดนกัดไม่ เราทำอะไรด้วยไปเนี่ยเขาโดนกัด ไม่ใช่มันเป็นหมา เราไม่เห็นหมาไปเลย
Just saw you with those lurkers back there.
เฮ้ย
No, it really was a dog.
มันเป็น หมาจริงๆ
Please, believe me.
เชื่อใจฉันสิ
Look, I want to, kid, but I gotta believe my own two eyes first, and I didn't see no dog.
ฉัน เชื่อนะแต่ว่าคน อื่นคงอาจจะ
No, it was from before.
ไม่มันมาก่อนหน้านั้น อืม
All right.
โอเค
Let's see.
มาดูดิว้ายเฮ้ย
Whoa, whoa, whoa. Watch yourself.
ดูให้ดี
Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay?
อย่ามองฉันอย่าง นั้นดิ ฉันก็คิดว่าเธอโดนกัดอะโอเค เจ็บเจ็บ
See?
เห็นไหมเป็นหมา
Is it like she says?
เป็นไงบ้าง
Well, could be.
ถ้าจะเป็นหมา
Hard to say.
มันอธิบายยาก
So where'd this dog go?
แล้วหมาอยู่ไหน
The one that bit us.
What does that matter?
หมามันอยู่ไหนจะ
Seriously.
ฉัน
เอาเพหรือเอาหมาล่ะ
ฆ่ามัน
I killed it.
What?
จริงดิ
Really? Dog shows up and bites you and you just kill it?
ฆ่าตอนแกโดน กัดแล้วก็โดนฆ่าเนี่ยนะ
What would you have done?
I don't know.
ฉันไม่รู้
It attacked me.
มันจำที่ฉัน
Still, you don't kill dogs.
อู้ แกเป็นคนฆ่าหมาอ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่คนฆ่าหมา
ใครอยากรู้ว่าทำไมหมาถึงตาย
คิมไทย
ไปดูที่
Yeah.
ใช่
Channel My Life Gamer แล้วกดดูว่าหมาหรืออะไรถึงทำไมถึงมันตายซะ
You telling us the truth? Look me in the eyes when
กดดูวิดีโอ นี้
Of course I am.
บ้า ยังเราแคสตอนนี้อยู่
เอาก็หมายถึงตอน
เขาแคสข้าม
ไม่เก็ตเลย
แคสข้ามตอนเลย
I've got a good bullshit detector.
ไม่เก็ต
แคสข้ามตอนเลยอะพอดี
That's why you don't have to.
<coughs> อ๋อเออเข้าใจแล้ว
มัน มันไอ้นี่ไงตอนนั้น
Beat the All right, how can you be sure?
เล่นแล้ว cast เกมอยู่
Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call.
ทีนี้มันกระตุก มากเลยต้อง เลิก cast แล้วทีนี้มันก็ดันมา save ตรงจุดๆ
We can have Carlos take a look at it first.
นี้ ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเนี่ยครับ
Nick ain't gonna like this. Not with what happened.
You don't have to remind me of that, boy.
Right. Sorry, sir.
กี่องศาแป๊บหนึ่ง
Come on.
มาเร็ว อ้าวเมื่อกี้ให้เราเมื่อกี้ก็อุ้มอยู่คัน
8 องศา โอ้ยหนาว
คิดไม่ ไทย
Clementine, are you feeling all right?
ปกติไหม
I'm fine.
ฉันโอเคฉันแค่เหนื่อย
Tired.
จากการเสียเลือด
You better be fine, 'cause I ain't carrying you anymore with that bite on your arm.
Don't worry.
Nobody about it โอ้โหตาเหลือกอะ อือเอ้ยเชี่ย
แทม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 
เต็ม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 
แทมแทมแทม
อยู่คนเดียวกับตอนเย็น
อยู่คนเดียวตอน3 ทุ่ม
อะไรวะเนี่ย ทำไมมีคนมารุมตัวเนี่ย ไอมีคนหนึ่งท้อง
Already told us that she and her friend were attacked.
อีกคนหนึ่งก็คนที่ช่วยเรา
What? And you just believed her? You should have put her out of her misery right there.
เราต้องวิ่ง
All right, my ass.
เฮ้ย
You're lucky my nephew can't shoot for shit.
โชค ดีที่ ไม่ได้โดนยิง
Whoa!
โอ้
Whoa! What the fuck?
เกิดอะไรเนี่ย
Idiot! Every lurker for 5 miles probably heard that.
You're the one telling me to fucking shoot her.
Everybody just calm down for a second.
ทุกคน ใจเย็น คุณชายโอเคป่ะ
Clementine, you okay? She tried to run, man. Well, Nick, can you really fucking blame her? We got a doctor right here, okay? He'll have a look. Now, what the hell is wrong with you people? Okay, she's just scared.
We're all scared, Luke. Don't act like we're the ones being irrational because we don't buy this bullshit story.
No way she survived out here on her own. Why are we even arguing about this?
ขอฉันดูหน่อย
ไม่มีผู้ใหญ่ลี
ตี
ใครจะปกครองชาวบ้าน
ไม่มีผู้ใหญ่ลีมาตีกลองประชุมเพราะโดนซอมบี้กัดใน episode 5 season 1
It's okay. Go ahead.
หูฟังมันก้องอ่ะ
Damn, that must have hurt.
โอ้โห นั่นมันต้องเจ็บนั่นเลย
เอานะตอนเราเฮ้ยตอนเราดูคลิปนายอ่ะเสียงวิดีโอนาย <coughs> เบาอ่ะ
ใช่มันเบา
ไม่เสียงวิดีโอดิเสียงนายอ่ะเบา
เออใช่ เสียงมันเบา
ตอนที่แคส MTA ด้วยกันอ่ะเสียงเราดังกบเลย
แต่ตอนนี้ มันก็ปกติ
You get put down.
แล้วถ้าไปดูนะ
End of story. I'm not going through this again. No one's suggesting that.
อืม อืม
We could take her arm.
จริง
ฮะ
เป็นหวัดแน่เลยวะ
ตัดแขน
I know that worked for her cousin down in Amesbury. We could try that.
It won't do any good. You'll just be making it worse for the girl.
It's crazy. No one's going to volunteer to do that. I would.
Then
I promise you, it was just a dog bite.
ฉัน ขอสัญญาว่าเป็น หมากัด
That's all it was.
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เขาใครอ่ะซาร่า พาราเซตามอลออกไป
Stay inside.
เงียบไปสักพักหนึ่ง
I didn't help. I just wanted to find help. But if you let me go, I promise you'll never see me again.
And where exactly would you go?
I can take care of myself.
Clearly.
I'm no doctor. I'm good with whatever you decide. But maybe we should be sure before we go off and do something crazy. I'm just saying. So, what do you think?
คิดว่าไง
Was it a lurker?
มันเป็นพวกลักเกอร์ป่ะ
Bite like that
การกัดเหมือน กันคนเป็นอะไรก็ได้
could be anything. Only one way to find out.
อีกทางเลยจะรู้ยังไง
How?
We wait.
รออะไรนะ
By tomorrow morning, if the fever set in, we'll know if she's gonna turn.
ถ้าพรุ่ง นี้ตอนเช้า ถ้าเกิดไข้ ขึ้น แสดงว่าโดนแล้ว แหละ
In the meantime, we can lock her in the shed.
ต้อง เข้าไปขังไว้ในโกดัง แล้วแขนฉันน่ะ
What about my arm? It needs to get cleaned and stitched and bandaged.
มัน ต้องการความสะอาด แล้วก็การผ้าพันแผล
The girl is in bad shape, Carlos.
We have all that stuff inside the cabin. We could probably get by with it.
Alvin, please.
But yeah, we can't do that.
I'm not wasting supplies on a lurker bite.
ฉันไม่อยาก เสียของจาก พวก
Turns out you're telling the truth.
ซอมบี้กัด
Clean it and stitch it up for you in the
แต่เราต้องรอวันพรุ่งนี้อะไรนะ
But
ฉัน
I'm sorry.
ขอโทษ
It's the best we're gonna get.
มันเป็นทางเลือกที่ดีสุดแล้ว
Finger off the trigger, son.
อยาก
I ain't your son. Don't be like that, man.
It's all right. Lamar's got his mom's temper.
Come on.
เอาตรงๆนะไม่อยากเลย
This is just a waste of time. You'll see. And when she turns, I ain't gonna be the one cleaning this shit.
Look, hold out the best you can, Clementine, and we'll see what's what in the morning.
ทำไมมันอนาถเงี้ย เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดฉันกลัวความมืดอ้าว Holy shit
Why are you doing this? Because it's safer this way.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เว็บ Skidrow ที่ต้องใช้ BitTorrent ในการดาวน์โหลด ซึ่งมันโคตรจะนานกว่าการดาวน์โหลดปกติ แต่ 1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าแน่นอนว่าได้นะ ถ้าไม่ได้มาเตะผมเลยเนี่ย เอามาปาหน้าหรือไม่ก็กดด่าในคอมเมนต์เลยก็ได้ นะ
ว่าอะไร
โหลดได้จริงๆ นะไม่มีข้อแม้สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณเพียงเท่ากันนี้ด้วยนะ โอเค สวัสดีครับไม่ได้ก็
แล้วถ้ามันไม่ได้อะ
เอามาเขียนคอมเมนต์เลย adios อาริกาโตโคไซมัสึนะ adios amigo แล้วก็ gracias ไดเจียน นะไดเจียนไดเจียนแล้วอะไรก่อน
เกาเจ๊งเกาเจ๊ง
เกาเจง ใจเจียนเกาเจงสวัสดีครับอะไรไม่เนี่ย ภาษาจงภาษาจีนอ้อยเสียหมดเลยนะอาริกาโตโคไซมัสึ see you again next time นะครับ